กลายเป็นไวรัลขึ้นมาทันทีครับสำหรับนักร้องสาวสุดแซ่บนะครับมีนตรา อินทิราที่มีการใส่ชุดอวดนะครับอึ๋มล้นทะลักแสดงคอนเสิร์ตจนหลายคนก็ฮือฮากับความสวยแซ่บในครั้งนี้แต่ก็ไม่วายเจอดราม่าครับถูกแซะว่าหุ่นอวบแต่ก็ยังชอบโชว์อยู่นะขายเสียงหรือว่าขายอะไรกันแน่จ้าล่าสุดมีนตราเองก็ได้ออกมีการโพสต์นะครับตอบแบบงัดทีเด็ดออกมาโชว์อย่างต่อเนื่องกับชุดบราสายเดี่ยวตัวจิ๋วที่เกือบจะปิดความอึ๋มไว้ไม่มิดขณะที่ขึ้นโชว์แต่ว่าแคปชั่นเนี่ยก็ฟาดแรงอยู่นะครับสำหรับคนที่ชอบบูลลี่เรื่องของหุ่นแล้วก็การแต่งตัวของเธอชุดนี้คือชุดที่มีนใส่ไปร่วมงาน Celebrate Pride Month ที่สยามเซ็นเตอร์ค่ะซึ่งแคมเปญนี้ก็จัดขึ้นเพื่อให้เราได้ตระหนักถึงการอยู่ร่วมกันอย่างเคารพแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันในขณะที่คนทั้งโลกพยายามขับเคลื่อนแคมเปญดีๆแบบนี้ให้สังคมได้พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ก็ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่แม้แต่กระทั่งจะให้เกียรติกันโลกของเราจะเจอกับมนุษย์ต่างดาวแล้วนะคะเลิกยุ่งเรื่องชุดเรื่องหุ่นเรื่องเพศสภาพเรื่องสีผิวของชาวบ้านได้แล้วค่ะไม่ว่าเราจะเป็นแบบไหนเราก็ควรได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากจะเป็น แฮชแท็ก มีนตรา อินทิรา มีนตราไม่ใช่มินตรา แฮชแท็ก Pride แฮชแท็ก พื้นที่ของคุณขณะที่โพสต์ไปนะครับก็มีคอมเมนต์ทั้งดาราคนดังแล้วก็แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นให้กำลังใจกับเจ้าตัวกันยกใหญ่พร้อมกับชมด้วยบอกว่าหุ่นแบบนี้แหละคือปังสุดๆสวยในแบบของตัวเองแล้วแม่
คุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ